ค่ะ
ชอบ
ชอบรักคุณยายขึ้นมาเลยคุณยายสอนทำปลาตะเกียค่ะ
โอ้โหอายจัง <laughs> นะชมแล้วก็ชอบ จองก่อนเที่ยว คนเดียวก็เที่ยวได้จ้า มาที่นี่สุขทันทีที่ได้มาบ้านแหลมไผ่ตะพุดโฮมสเตย์จ้า แล้วก็อีกอย่างก็ ขอฝากด้วยนะจ้าเด็กหญิงล้วน ช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยจ้า
สับตะไคร้สับตะไคร้เลยเหรอคะคุณยาย
จ้า subscribe
สับตะไคร้ให้คุณยายด้วย อ่ะคุณแม่ต่อ
เอาแล้ว
แต่คุณแม่ต่อเอาเสียงไมค์มาแล้วเสียงมาแล้ว
ค่ะหนูรอรับเต็มที่เลยวันเนี้ย
ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีนะจ๊ะ ก็ แม่ก็จะอวยพรเลย <laughs> คือว่าพรใดที่เลิศพรใดที่ประเสริฐจงเป็นของทุกท่านทุกคนนะ ทุกท่านต้องมาดีกลับดี มีแต่โชค มีแต่ชัย มีความสุขกายสุขใจกลับไปนะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวน้าไม้นั่นหน่อย